สวัสดีจ้ะทุกคนจ๋า วันนี้เรียมก็จะมากินหอยนางรมยักษ์นะจ๊ะทุกคน ก็คือแบบว่า โอ้โห คือตัวดูดิ ใหญ่มากทุกคน หอยนางรมนี้หอยสุราษฎร์นะจ๊ะทุกคน หอยหวานเจี๊ยบ ก็ผักเครื่องเคียงเนี่ยเต็มเลย มีกระถินแล้วก็พริกเผา เครื่องเคียงอะนะ มีหอมเจียวกระเทียม เอ้ยถูกแล้วกระเทียมแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า เดี๋ยวขอเปิดตัวนี้ก่อนเลย หอยขาวหน้าเจี๊ยะมากเลยทุกคน หอมมากเลยอะ ใส่พริกเผาลงไปจ้า ใส่พริกเผาเยอะอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดช่ำๆเลย โรยหอมเจียวจ้ะ นี่แหละจ้ะ มาจ้ะ ลุยกันเลย ใหญ่มาก พูดไม่ได้เลย คือมันเต็มคำอ่ะทุกคน โอเคจ้ะ แซ่บจ้ะ มีความหวานแล้วก็แบบ คือเครื่องเคียงแบบแน่นๆใช่ไหมแบบมันกินไปแล้วมันแบบ หอมอะทุกคน ตกใจเลย ดู แค่เปลือกก็คือแบบ ใหญ่มากอะ แต่จริงๆแบบ คำเดียวก็เกือบจะไม่หมดเลยนั่นน่ะ นี่เลยจ้ะ ใส่พริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ นี่ หอมเจียวโรย นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวนะทุกคนคือแบบ เอาจากทางไหนก่อนดี อือหือ ฟินมากอ่ะ พูดได้คำเดียว แบบ คือเข้าไปก็คือแบบเต็มปากเลยทุกคน แซ่บจริงจ้ะ ไม่ผิดหวัง หอยเขาดีจริงๆนะทุกคนคือแบบหอยหวานเจี๊ยบ นี่ เรียมก็อยากจะแบบว่า แบ่งครึ่งหน่อยนะ อืมทุกคนเหลือเริ่มแบ่งดีกว่ารอบเนี้ย คือมันใหญ่ไม่ไหว เต็มคำจัด นี่ ใส่กระเทียมลงไปด้วยแล้วก็หอมเจียว นี่เลยจ้ะ มากินข้าวพร้อมเรียมกันเลยทุกคน พอกินกับกระถินเข้าไปนะ รสชาติคือแบบโคตรหวานอะ หอมเจียวอร่อยมากเลยทุกคน คือทีนี้ต้องเรียมต้องแบ่งครึ่งละ เพราะว่ามันใหญ่มาก ไม่ไหว น้ำจิ้มเด็ดมาก สดน้ำหน่อยนะ แซ่บจ้ะ เอาจริงนะทุกคน คือกินไปกี่ตัวแล้วนะ สามตัว คือแบบจุกเลยอะ น้ำสั่งมาสิบตัวทุกคน จะกินให้หมดเลย เพราะว่ามันอร่อยมาก เดี๋ยวจะลองไม่แบ่งนะทุกคน แต่ลองกินแบบนี้เลย เราจะมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะว่ารสชาติจะเป็นไงนะคะ ขอท้ายมือนะคะทุกคน นี่ คำโตๆเลยจ้ะ อื้อหือ อื้อหือ ทุกคน พอเรากินกับ แต่ว่าหอยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวใช่ไหมอืม คือแบบ น้ำหอยมันแบบเหมือนมันออกมาคือแบบหวานมาก บางทีก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ในความรู้สึกเรมก็ ถ้าเราแบบว่าเป็นตัวใหญ่ๆแบบสดๆก็แบบต้องแบบแบบนี้เนาะ แต่หอยตามห้างก็จะเป็นหอยกระปุกกันทุกคน มันก็กินได้อยู่นะ มันก็อร่อยอยู่ นี่เราจะกินแบบนี้เลย แอมลงไป เราจะลองไม่ใส่ซีฟู้ดนะ แอมกระเทียมจ้ะ ดีจ้ะทุกคน ต้องแซะก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างติด นี่ นี่เลยจ้ะ หอมเจียวราดไป แซ่บมากทุกคน นานๆเรมจะได้กินนะทุกคนหอยใหญ่อะเพราะว่า ส่งมามันก็ค่อนข้างแบบว่า นานได้ถึงอะเนาะ พริกเผา เออเลยไม่เคยกินกับกระเทียมอะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยทุกคน มันอร่อยจริงๆแฮะ อื้อหือ คือแบบ เยอะมากเลยเนี่ยวันนี้ อื้อหือ พอกินน้ำเข้าไปใช่ไหม หวานเจี๊ยบ จุกมาก นี่ ดูดโตแล้วจ้ะ เราจะดูดให้ดังจวบ อื้อหือ จิ้มมันจิ้มฉ่ำๆคำจะโตแล้วจ้ะอุ้ย หอยกระโดด แบบ ฟินมากเลยทุกคน คือแบบ มันหวานแล้วมันก็แบบว่า เจอของพวกนี้เข้าไปอะ ลงตัวมากอะพูดได้คำเดียว จะไม่ไหวแล้วทุกคน แต่ว่าเสียดายจะจะต้องกินให้หมด นี่ สุดยอด เรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เรียมด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย